Oh, my baby's here. Come, come, come. Oh, my baby, baby Rosie. Almost like my little chipmunk. Oh.
ต้าว ต้าว ต้าวครับ <laughs> เฮ้ยทุกๆคนนะครับทุกๆคนมีทางแก้ไหมครับแบบประมาณว่าถ้าเกิดต้าวหายไปนานๆเนี่ยนะครับและพวกเราคิดถึงต้าวมากๆเนี่ยนะฮะ พวกเราจะทำยังไงกัน นะสมมติว่าต้าวหายไปติดซีรีส์มัวแต่ดูกองอยู่นะครับปล่อยให้พวกเราคิดถึงมากๆพวกเราจะมีทางแก้ไหมนะครับที่ทำให้พวกเราไม่ต้องกระวนกระวายคิดถึงน้องมากจนเกินไป ผมบอกเลยนะครับว่าบางทีต้าวก็มีอิทธิพลต่อใจผมมากเลยนะครับ <laughs> นะบางทีก็แวะดู IG ต้าวเพราะคิดถึงน้องนะครับบางทีแวะดู IG ต้าวเพราะเป็นห่วงน้อง ทั้งๆที่ผมก็น่าจะรู้อยู่แล้วนะครับว่าตอนนี้ต้าวก็สบายดีนะครับไม่รู้สิครับทุกท่านนะครับบอกไม่ถูก ไปเล่นบีบีกันไปสันทนาการนะครับก็คิดถึงน้องนะครับคิดถึงไม่พอพานไปยิงรุ่นน้องเมนจีโซด้วยนะ <laughs> ข้อหาหมั่นไส้นะครับที่เอาขวดเป๊ปซี่รุ่นจีโซมาขิงผมนะฮะ ทำไมต้าวถึงมีอิทธิพลต่อใจผมมากนะครับ ซึ่งผมอยากจะบอกกับทุกท่านนะครับ ซึ่งผมก็เคยบอกไปแล้วแหละนะฮะว่าผมเป็นคนที่โคตรจะ Non k-pop เลยนะครับทุกท่านนะฮะและผมก็คิดว่ามีหลายๆคนที่เป็นเหมือนผมเช่นกัน ทุกๆคนครับ ผมว่าผมจะทำคอนเทนต์ในเหตุผลที่ทำไมเราคน Non k-pop ถึงชอบน้องต้าวนะฮะ
까미는 막지 마. 혹시나 누가 날 막으려 하면 go Rambo.
Okay. <laughs> Hey, she said Rambo. Hey, hey, no lie though, no lie though, that was fine.
ใช่ครับเพราะเขาชอบน้องต้าวมากครับ แต่ผมคิดไปคิดมานะครับเหล่าคน Non k-pop แต่ละคนก็ชอบน้องต้าวในเหตุผลที่แตกต่างกันนะฮะซึ่งบางทีบางคนก็มีเหตุผลของตัวเอง ซึ่งถ้ามาถามผมว่าผมรู้ไหม ไม่รู้อะ <laughs> นะครับเอาเป็นว่านะครับเรามาเปรียบเทียบเหตุผลของผมกันดีกว่านะครับว่าในการที่เราหลงรักน้องต้าวเนี่ยนะฮะ เหตุผลของเราตรงกันหรือไม่
Every day I'm styling, killing everything in my way, I'm wildin'. Aiming for your heart, emergency, you dialing. 이제 달려야지 뭘 어떡해. 난 철 없어 겁 없어 man. Middle finger up, F you pay me. I'm a find love, baby. You can finna catch me. Give you all of this, baby. Call me pretty and nasty. 'Cause we gonna get it, my love, you can bet it on black. We gon' double the stack on them.
ใช่ครับสำหรับผมก่อนแรกๆนะครับผมสะดุดหูในครั้งแรกที่ผมได้ยินเสียง rap ของน้องต้าวครับ มันใสและไหลลื่นมากนะครับในครั้งแรกๆที่ผมได้ยินนะครับผมไม่คิดนะครับว่ามันเป็นเพลงที่เปลี่ยนชีวิตผมเลยนะฮะ ผมก็ทำงานของผมนี่แหละครับผมก็เปิด YouTube ไปฟังเพลงในระหว่างทำงานนะครับในโหมดของ hiphop ครับทุกท่านนะครับเปิดไปก็ไม่ได้กะเกณฑ์หรอกครับว่าจะต้องฟังเพลงไหนนะครับก็ให้ YouTube มันรันไปเรื่อยๆนั่นแหละครับนะฮะถ้าเพลงไหนไม่เข้าหูก็ค่อยไปเปลี่ยนนะครับแต่พอสักพักนะครับเพลงบุมบายามันรันขึ้นมาครับทุกท่าน ผมก็คิดในใจว่าเฮ้ย นี่มันเพลงเกาหลีนี่ว่านะครับพอร้องเป็นภาษาเกาหลีนะครับผมก็คิดว่าเดี๋ยวจะเปลี่ยนเพลงนะครับเพราะว่าผมก็ไม่ใช่ว่าจะเป็นติ่งเกาหลีนะทุกท่านนะครับผมก็คิดว่าเดี๋ยวดับสักพักหนึ่งเดี๋ยวผมจะเปลี่ยนเลยนะครับแต่ทุกท่านครับพอฟังไปฟังมา มันทำให้ผมรู้สึกว่าผมเริ่มโยกหัวได้ <laughs> ผมก็คิดในใจนะครับว่ากูกำลังโดนเพลง K-pop หลอนหูเข้าไปแล้วผมก็เลยย่อหน้าโปรแกรมที่ผมทำงานอยู่นะครับแล้วไปเปิด YouTube นะครับเพื่อที่จะไปเปลี่ยนเพลงครับแต่ในระหว่างนั้นเองครับมันมีการ rap ของผู้หญิงคนหนึ่งที่ทำให้ผมต้องเปลี่ยนใจครับทุกท่าน หลังจากที่ผู้หญิงคนนี้ rap เสร็จนะครับผมก็อุทานในใจในระหว่างทำงานนะครับว่า เย็ดเค ใช่ครับทุกท่าน ระหว่างที่ผมอุทานด้วยความที่ผู้หญิงคนนี้ rap ได้ดีมากๆ ก็เลยเข้าไปดู MV แบบเต็มๆ อย่างที่ผมเคยบอกกับทุกท่านเลยครับในคลิป LISA BLACKPINK กับความสวยที่หาได้ยากนะฮะ ต้าวโดดเด่นและฉีกออกมาจากสมาชิกในวงมากๆเลยครับ สุดมากกับ character ที่เธอสวมวิญญาณอยู่ แม่เจ้า ผู้หญิงคนนี้เป็นใคร ทำไมเธอถึงไม่มีจริตของความเป็นผู้หญิงในวงเกิร์ลกรุ๊ปเลยนะครับ การ rap ความ swag ของเธอ มันทำให้ผมละสายตาจากเธอไม่ได้จริงๆครับนะฮะสาวลูกครึ่งคนนี้โคตรเท่นะครับ ในสายตาผู้ชายเถื่อนๆอย่างผมนะครับที่ไม่เคยสนใจเพลง K-pop นะฮะ ผู้หญิงคนนี้ damage แรงเอามากๆทุกท่าน ทุกท่านเชื่อไหมว่าหลังจากตอนนั้นผมก็ไม่ได้จับโปรแกรมเพื่อทำงานต่อนะ สรุปทั้งวันวันนั้นนะครับ ผมก็ได้เอาแต่ดูการ rap ของเธอและเพลงต่างๆของเธอทั้งหมดดูจนลืมเวลาครับทุกท่าน และทุกท่านครับ character ของเธอจริตในการออกแบบท่าทางในภาษากายของเธอในระหว่างเธอ rap นะ มันช่างเข้ากันแบบไม่ฝืนเลยครับ ทุกท่านครับ rapper ทุกคนมีภาษากายในระหว่างการ rap ทุกๆคนเลยครับ แต่สำหรับของน้องต้าวนะครับ เธอแสดงท่าทางของเธอออกมาในระหว่างการ rap ได้อย่างเป็นธรรมชาติ ดูเป็น rapper แบบแสบๆจริงๆ ไม่เพียงเท่านั้นนะครับ ดู inner ที่ผ่านหน้าตาผ่านสีหน้าผ่านอารมณ์ในระหว่างที่เธอ rap สิครับ มันดูเป็นผู้หญิงที่ bad girl มากๆเลยนะครับ มันทำให้เห็นถึงความแตกต่างจากไอดอล K-pop คนอื่นแบบสุดลิ่มทิ่มประตูเลยครับทุกท่าน
I'm so, so, so. A little bit of black with a little bit of pink, but ain't nothing about this. Been living it big. Your crib could fit in my crib. Pretty as Don't gotta say no more. Look at my face and they know they seen it before. Oh, made it to vote. Put that pop back and pop at the top.
Cause I'm 언제나 어디서나 날 따라다니는 이 스포트라이트. 어디 가나 쫓아오지. 식당, 길거리, 카페, 나이트. 도대체 얼마나 나이 들어야 이놈의 인기는 시그러들지. One 섹시한 내 눈은 고소영. 아름다운 내 다리 좀 하지. One 어쩌면 좋아. 뭐 나를 좋아하는 것 같아. Oh no. Please leave me alone. All the boys be loving me, girls be hating me. They will never stop, 'cause they know I'm so.
เพียงแค่เธอย้อมสีผมครับ มันทำให้ผมหลงเข้าใจผิดว่าเธอเป็นสาวต่างชาติอยู่นานเลยนะทุกท่าน <laughs> นี่ครับทุกท่านครับ ถ้าเกิดผมไม่ชอบจริงๆนะครับ ผมไม่เสียเวลาไปหาประวัติแล้วนะครับนะแต่พอได้รู้ว่าเธอเป็นคนสัญชาติไทยจริงๆ มันทำให้ผมร้อง what the fuck เลยนะทุกท่าน นะฮะทุกคนครับ ผมไม่ได้อินนะครับกับความที่ใครเป็นคนไทย ผมไม่ใช่เป็นคนที่ตามกระแสครับทุกท่านนะครับ เพลงบุมบายาปล่อยมาตั้งแต่ปี 2016 แต่ผมเพิ่งมาฟังในปี 2018 ครับนะฮะแล้วมารู้ทีหลังนะครับว่า rapper ในวงนี้นะคือคนไทย ชื่อจริงเธอชื่อลาลิสามโนบาล ชื่อเดิมคือปราณปีดามโนบาล มีชื่อเล่นว่าป๊อกแป๊ก ว้าว แม่เจ้า เราเพิ่งฟัง rapper สัญชาติไทย แรปให้เราฟังทุกท่าน มันทำให้ผมโคตรจะเซอร์ไพรส์แบบสุดๆเลยนะกับความสามารถของเธอนะครับ สิ่งนี้เลยครับที่ทำให้ผมเข้าไปดูเข้าไปค้นหา ผู้หญิงที่มีชื่อว่า LISA BLACKPINK อย่างจริงจัง จนทำให้ผมรู้อะไรหลายๆอย่างกับชีวิต เด็กผู้หญิงคนนี้ครับทุกท่าน ใช่ครับทุกๆคน ต้าวคือไอดอลของผมครับ ไอดอลของผมมันมีไม่กี่คนหรอกนะครับทุกท่านนะ ส่วนใหญ่จะเป็นบุคคลในประวัติศาสตร์ การเมือง กีฬา และตอนนี้ผมมีต้าวเป็นไอดอลของผม1คนครับทุกคนนะครับ ทุกๆคนครับ จะมีสักกี่คนที่จะออกล่าความฝันของตัวเองตั้งแต่อายุยังน้อยๆบ้างครับ ไปยังต่างประเทศต่างบ้านต่างเมือง ไม่ใช่แค่น้องต้องไปเจอกับสภาพแวดล้อมที่ไม่คุ้นเคยแล้วนะครับ น้องยังต้องไปเจอกำแพงทางด้านภาษาอีกนะฮะ ทุกๆท่านลองจินตนาการดูนะครับว่าเด็กผู้หญิงคนหนึ่งตัวคนเดียว จะไปสั่งกับข้าวกินในต่างประเทศในขณะที่ตัวเองยังไม่รู้ภาษาของท้องถิ่นในประเทศนั้นเลย นะครับ และยังต้องไปเป็นเด็กเทรนของอุตสาหกรรมค่ายเพลงในเกาหลี โดยที่ในบริษัทห้ามพูดภาษาอื่น ให้พูดแต่ภาษาเกาหลีเท่านั้น ไม่ใช่แค่ยากลำบากต่อการสื่อสารกับคนในค่ายเลยนะฮะ คำว่าอุตสาหกรรมทุกท่าน แน่นอนในการฝึกเทรนมันต้องมีแรงกดดันต่อเด็กฝึกแน่นอน ต้องทำให้ได้ทำไม่ได้ต้องทำใหม่ ทุกท่านครับเด็กอายุ 14 พูดภาษาเกาหลีไม่ได้ เจอแรงกดดันในการเทรน มันจะเกิดอะไรขึ้นทุกท่าน นะครับ โรค homesick นะครับทุกท่านนะครับ เกิดอาการท้อแท้ถ่านหมดร้องไห้ขี้มูกโป่ง ดีว่าสมัยนั้นนะครับมีแท็บเล็ตนะครับนะฮะต้าวจึงได้ติดต่อคุยกับแม่กับพ่อ เพื่อดึงพลังบวกจากคนในครอบครัวได้ ทุกๆท่านครับ กว่าน้องจะผ่านแรงกดดันนั้นมาได้นะครับ ต้องขอขอบคุณพ่อแม่ของน้องต้าวนะฮะและพี่ๆในวงของเธอ โดยเฉพาะพี่จีซูนะครับ ที่ช่วยน้องป๊อกแป๊กในสมัยนั้นทำลายกำแพงทางด้านภาษาได้ ต้องขอขอบคุณน้องจีมากๆนะครับ แต่น้องจีครับ เมนของน้องออนนะ
I'm a fun love, baby. You can better catch me.
ทุกๆคนครับ ที่ผมมาติดน้องต้าวเป็นตังเมดูคลิปน้องต้าวทุกวันทั้งวันทั้งคืนแบบเมื่อก่อนนะ ผมชอบน้องต้าวเพราะความน่ารักของน้องต้าวนะ ไม่ใช่ชอบน้องต้าวเพราะน้องต้าวสวยนะครับทุกท่านนะครับ ถ้าให้เลือกระหว่างผู้หญิงสวยรวยเชิดกับผู้หญิงที่สวยแต่ไม่แอ๊บน่ารักตลก เห็นแล้วรู้สึกสบายใจ ผมขอถามสำหรับแฟนคลับผู้ชายของน้องต้าวทุกคนนะครับว่า ทุกท่านจะชอบแบบไหน สำหรับผมนะครับผู้หญิงที่ต้องแอ๊บสวยตลอดเป็นผู้หญิงที่สวยไม่จริงหรอกครับทุกท่าน แต่ถ้าเป็นผู้หญิงที่เวลาเราแอบมองเวลาผู้หญิงคนนั้นเผลอแล้วดูน่ารัก ดูเป็นธรรมชาติ นั่นแหละครับเป็นผู้หญิงที่สวยจริงๆสำหรับผมความสวยคือความสบายตาสบายใจครับทุกท่าน และทุกท่านครับ ดูพลังงานที่เหลือล้นของน้องต้าวสิครับ ความซนบางทีความซนของเธอมันทำให้ผมต้องเป็นห่วงเธอนะครับทุกท่าน <laughs> สำหรับผมนะครับเสน่ห์ที่เหลือล้นของน้องต้าวไม่ได้อยู่ที่หน้าปกนิตยสารแฟชั่นหรอกนะครับเสน่ห์ของน้องต้าวคือตอนน้องต้าวเลิกงานถ่ายแบบ และน้องต้าวสวมรองเท้าแตะเพื่อขึ้นรถตู้กลับหอมากกว่าครับ มันคือความเรียบง่ายของเธอ ความน่าค้นหาในแบบหนึ่งวันได้น้องชาย อีกวันได้น้องสาว มันทำให้ต้าวดูเป็นงานศิลปะมากนะครับสำหรับผมนะครับ ก็อย่างว่าเลยครับ โก๊ะแก่นฮาน่ารักน่าค้นหา ผู้หญิงคนนี้มีครบครับทุกท่าน เรื่องนี้เป็นเรื่องที่ทำให้ผมต้องอยู่ protect น้องครับทุกท่าน ทุกๆคนครับ ผมนับถือน้องในสิ่งที่น้องผ่านมันมาได้อย่างยากลำบาก กว่าจะมาถึงจุดนี้ได้ และด้วยความที่ต้าวไม่สามารถตอบโต้อะไรได้เมื่อดราม่ามาเยือน มันทำให้ก่อเกิดในความเป็นห่วงน้องครับทุกท่าน ทุกๆท่านครับ ต้าวเป็นคนที่ระวังตัวมากที่สุด พยายามให้ตัวเองไม่หลงเข้าไปอยู่ในหลุมดราม่ามากที่สุด พยายามทำผลงานของตัวเองให้ดีที่สุด เป็นมืออาชีพที่สุด แต่กลับมีพวกแอนตี้ทำเรื่องที่ไม่ดีกับน้อง โดยที่น้องตอบโต้อะไรไม่ได้เลย สิ่งเหล่านี้มันทำให้ผมโมโหนะครับทุกท่านนะครับ อย่างที่ทุกท่านเห็นนะครับ คุกคามข่มขู่เหยียดเชื้อชาติ ฉ้อโกง ละเมิดสิทธิความเป็นส่วนตัว แล้วล่าสุดเป็นเรื่องของการเมือง ผมถามทุกท่านนะครับว่าเรื่องเหล่านี้มันแฟร์กับต้าวบ้างไหมครับทุกท่าน ผมเป็นคนที่โคตรเกลียดความไม่แฟร์ที่สุดเลยนะครับ โดยเฉพาะอย่างยิ่งกับคนที่ผมรู้สึกว่าเขาไม่ได้ทำผิดอะไรเลย ทำไมผมคือทุกท่านครับ บางทีผมก็สงสัยนะครับว่าทำไมวงการติ่ง k-pop มันถึงได้โหดร้ายกับศิลปินถึงขนาดนี้นะครับ มันทำให้ผมโคตรที่จะเป็นห่วงน้องจริงๆครับ บางทีนะครับผมก็โคตรจะอินกับเหตุการณ์ที่เกิด จนทำให้ผมแทบจะนอนไม่หลับนะครับทุกท่านนะครับ จนบางทีต้องย้อนกลับมาถามตัวเองนะครับ ว่าตอนนี้เราเป็นเอามากนะ ทุกท่านครับ ก็คงจะเห็นคลิปดราม่าต่างๆในช่องของผมแล้วใช่ไหมครับ เวลาผมปรี๊ดแตกขึ้นมา เวลาผมทำคลิป ผมจะทำมันยังไง ผมไม่อยากให้ดราม่าพวกนี้เกิดขึ้นกับต้าวอีกนะครับ เพราะมันจะทำให้ผมเครียดแทนน้อง สิ่งที่ผมเป็นห่วงน้องมากที่สุดนะครับ นั่นก็คือสภาพจิตใจของน้องต้าวครับ และทุกท่านก็น่าจะรู้แล้วใช่ไหมครับว่าไม่มีหรอกนะครับ อะไรที่ตามกระแส น้องจะดังเป็นพลุแตกขนาดไหน น้องจะได้โฆษณาแบรนด์อะไร ทุกๆคนก็น่าจะเห็นอยู่แล้วนะครับ ว่าผมไม่เคยทำคลิปข่าวอะไรพวกนี้เลยครับ สิ่งที่ผมสนใจในตัวต้าวมากที่สุดนั่นก็คือ อนาคตของเธอ ความสามารถของเธอ สภาพจิตใจของเธอ และสิ่งที่ผมเน้นมากที่สุดนั่นก็คือ ผมอยากให้น้องยิ้มได้ หัวเราะได้ และผมไม่อยากให้เธอรู้สึกหนาวเมื่อเธออยู่ที่สูงครับทุกท่าน ใช่ครับมันเป็นสิ่งเดียวที่ FC ผ่านสายแลนคนนี้ พยายามทำให้น้องมาจากเกือบครบปีเลยครับทุกท่าน และทำในฐานะ FC เหมือนกับทุกๆคนนั่นแหละครับ เอาละครับทุกๆคนนี่แหละครับคือไทม์ไลน์ในสิ่งที่ต้าวได้พังทลายกำแพงของการเป็น Non k-pop ของผมได้นะฮะ และทุกๆท่านแหละครับ ผมอยากจะฟังประสบการณ์ของทุกๆท่านทุกๆคนว่าทำไมถึงหลงรักน้องต้าวผมจะไล่อ่านทุกๆคอมเมนต์เลยนะ เราจะได้แชร์ประสบการณ์ซึ่งกันและกันนะครับอย่างเช่นเคยครับทุกท่านหลังจากการอ่านและการตอบคอมเมนต์นะครับผมก็ขอตัวไปทำมาหากินของผมเช่นเคยขอตัวไปทำงานของผมก่อน นะฮะยังไงก็ต้องสวัสดีปีใหม่ล่วงหน้าเลยและกันนะครับทุกคนและอีกอย่างนะครับห้ามการ์ดตกนะครับโควิดจะมารอบสองแล้วนะครับทุกท่าน เที่ยวปีใหม่ก็เที่ยวอย่างปลอดภัยนะครับสวมหน้ากากอนามัยทุกครั้งก่อนออกจากบ้านนะครับทุกท่าน ส่วนน้องต้าว พี่จับตาดูน้องอยู่นะคะนะครับแล้วก็รักษาสุขภาพด้วยทำงานเต็มที่นะคะสู้ๆนะน้องอย่าสนเอากล้องไปถ่ายพระอาทิตย์แล้วเล็งด้วยตาเปล่าอีกล่ะ นะครับสายตาของน้องมีปัญหานะเป็นห่วงนะครับ เอาละครับทุกท่านก็เหมือนเดิมเลยครับนะถ้าเกิดท่านใดนะครับที่ชื่นชอบในความสามารถของน้องนะครับทั้งในเรื่องของการ rap การเต้นนะครับก็ฝากด้วยแล้วกันนะครับสำหรับการติดตามน้องทั้ง2ช่องทางนะครับทุกท่านทั้งในทาง YouTube Lily Film Official ของเธอนะครับทุกท่านและในทาง IG ด้วยนะครับทุกท่านไปร่วมให้กำลังใจและสนับสนุนน้องด้วยกันนะครับนะฮะส่วนวันนี้นะครับผมขอฝากไว้แต่เพียงเท่านี้ครับทุกท่านแล้วเจอกันในคลิปหน้านะครับทุกท่านสำหรับวันนี้ สวัสดีครับผม
Boys, that's Nike boys hopping our coats. This shit way too big. When we pull up, give me the loot.
Hey, hey. She said, do you love me? I tell her only partly. I only love my bed and my mom.
You're way too beautiful, girl.
I'm sorry.
That's why it'll never work. You have me suicidal. I love and I hate you, and I cannot change you, so I must replace you. Soulja Boy, I'm in it.